วาวา วาวา แกเป็นอะไรไหมอะ โอเคไหมใครทำแกเนี่ย
ฉันไม่รู้อ่ะมันมืดมากฉันมองไม่เห็นใครเลยอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ใจเย็นนะใจเย็นนะเดี๋ยวฉันพาแกไปแจ้งความนะ แก พอจะจำอะไรได้บ้างไหมอะ
ฉัน จำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ แต่ตอนที่ฉันสู้กับคนร้าย ฉันสาดน้ำยาเคมีไปโดนขาด้านในมัน
ขาด้านในเหรอ
น่าจะเป็นรอยไหม้อะ
แล้วไอ้แผลที่แกบอกอะแกว่ามันเบิร์นระดับไหนอะ
มันน่าจะเป็นแผลไม่ใหญ่มากเพราะว่าฉันก็แค่สาดไปมั่วๆแต่ว่า มันน่าจะเป็นรอยแดง
แค่แดงๆใช่ไหม
แค่นั้นแหละแก หรือไม่ก็อาจจะมีพองนิดหน่อยอะ
ใจเย็นนะ
น่ากลัวมากเลย
มึง มาแล้วเหรอเป็นห่วงแทบแย่ติดต่อไม่ได้เลยวะ
แบตมือถือกูหมดว่ะ
นี่มึงไปไหนมา
นี่มึงเป็นเพื่อนหรือเป็นแม่กูเนี่ย อะ
เอ้ากูก็แค่เป็นห่วง
กูไปโรงพยาบาลกับแม่กูมา หมอนัดว่ะ กูเลยรีบออกแต่รถติด
อืม
แล้วมึงเพิ่งกลับมาเหรอ
เออ พายวาวาไปสอนอมา
อ๋อ ไปทำไมหรอ
มันโดนทำร้ายร่างกายที่มหาลัยวะ
หรอ แล้วมันเป็นอะไรมากปะวะ
ก็ เจ็บหนักอยู่ว่ะ
อืม
แต่กูว่า มันน่าจะเสียขวัญมากกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปดูกล้องวงจรปิดกัน
อืม น่ากลัวว่ะ
เออมึงไปอาบน้ำกันเถอะเดี๋ยวออกมาค่อยเล่าให้ฟัง
อืม เชี่ย
มามามากูช่วยกูช่วย
โอ้ย
มึง ไปโดนอะไรมาวะ
กูทำเคมีหกที่บ้านวะ